สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนาถบอนสีนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะนุชจะมาจัดโปรสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอโทษ ลูกค้าทุกท่านนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะพ่อปู่เสียชีวิตนะคะ เลยไม่ได้ รับโทรศัพท์ หรือไม่ได้อ่านไลน์ท่านผู้ชมนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้จะมาลงคลิปสองร้อยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาบอกเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่นะคะ ท่านผู้ชม ใครมีไลน์นะคะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรที่สองร้อยบาททุกรายการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้างเนาะเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นธิดาแม่กองนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ ธิดาแม่กองนะคะสองร้อยบาทนะคะ มีแค่ไม่กี่กระถางนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ ท่านผู้ชมสวยมากๆเช่นกันนะคะ นี่นะหน้าชมพูหวานๆแบบนี้เลยสองร้อยนะคะ เศรษฐีสุพรรณ มาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้ชื่อลักกี้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าลักกี้นะคะสองร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเช่นกันนะคะ นี่นะจ๊ะลักกี้นะคะ มาทางด้านนี้นะคะ ท่านผู้ชมมาทางด้านนี้จะเป็นพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือนะคะ ให้ที่สองร้อยบาทนะคะ มาทางด้านนี้จะเป็นมนสวรรค์นะคะ มนสวรรค์ก็สองร้อยนะคะ มนสวรรค์จะมีแค่สามกระถางนะคะ ใครโทรมาก่อนรับไปก่อนได้เลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ มาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายสีประมาณนี้นะคะสองร้อยบาทนะคะ ชายชนนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นบอนโบราณนะ ถ้าท่านใดรับก็บอกแม่ค้าว่า รับบอนโบราณนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปทางด้านนี้จะเป็น ทางด้านนี้จะเป็นราชินีเงินแสนนะคะท่านผู้ชมจ๋าราชินีเงินแสนก็สองร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมสองร้อยบาทนะคะ มาต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้ชื่อพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม พลอยชมพูนะคะสองร้อยบาทนะคะ นี่นะสวยจริงๆเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นพญามนนะคะ ท่านผู้ชมพญามนนะคะ สวยเช่นกันนะคะพญามนก็สองร้อยบาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นตะวันชิงภพนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าตะวันชิงภพนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตะวันชิงภพสองร้อยบาทนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นหริพุนชัยนะคะหริพุนชัยก็สองร้อยเช่นกันนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นเทพนารีนะคะใครชอบแบบว่าพื้นแดงจุดขาวนะคะเทพนารีนะคะสองร้อยบาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมทางด้านนี้ชื่อกนกพรนะคะกนกพรก็สองร้อยบาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะกนกพร ส่วนทางด้านนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะท่านผู้ชมจ๋าเอาไปเลี้ยงแดดเนาะเอาไปเลี้ยงแดดนะคะเดี๋ยวเขาก็เริ่มกัดมาแบบนี้เลยนะคะนี่นะกนกไออันนี้ชื่อคุ้มทรัพย์เนาะ คุ้มทรัพย์ก็สองร้อยบาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมทางด้านนี้นางสุชาดานะคะนางสุชาดาก็สองร้อยบาทเช่นกันนะคะนี่นะสวยๆแบบนี้เลย นางสุชาดานะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อไปมาทางด้านนี้จะเป็นบอนกาบนะคะท่านผู้ชม บอนกาบนะคะบอนกาบชื่อฤาษีมงคลนะคะ ฤาษีมงคลนะคะสองร้อยบาทนะจ๊ะ ส่วนมาทางด้านนี้นะคะจะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะท่านผู้ชมจ๋าคุณหญิงทองม้วนนะคะก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะม้วนดีจังเลยเนาะ สองร้อยบาทนะคะคุณหญิงทองม้วนนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นฤาษีโคบุตรนะคะท่านผู้ชมฤาษีโคบุตรนะคะใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นเท้าจันทชนนะคะท่านผู้ชมจ๋าเท้าจันทชนนะคะมีสองกระถางเนาะให้ที่สองร้อยบาทนะคะ ป้ายประมาณนี้นะคะเท้าจันทชนนะคะ ต่อไปทางด้านนี้นะคะจะเป็นเขาสมิงนะคะเขาสมิงก็สองร้อยบาทนะคะนี่นะจ๊ะสวยมากๆเลยนะคะเขาสมิงนะคะ มาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นทับทิมเมืองจันทร์นะคะทับทิมเมืองจันทร์นะคะสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ ทับทิมเมืองจันทร์นะคะสวยมากๆเลยนะคะ พอดีว่านุชติดงานศพนะคะท่านผู้ชมมาเปิดตู้อีกทีนะคะน้องบอนนะคะต้นโตๆกันทั้งนั้นเลยเนาะรอบนี้นะคะรอบนี้ใครได้ไปนะคะก็จะมีแต่ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าไม่ได้เปิดตู้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะที่หายไปเนาะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะพอดีติดงานศพที่บ้านนะคะท่านผู้ชมต้องขออภัยนะคะถ้าถ้าไม่ได้รับสายไม่ได้อ่านอ่านไลน์เนาะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมจ๋ามาทางด้านนี้นะคะชื่อทองพันช่างนะคะทองพันช่างก็สองร้อยเช่นกันนะคะทองพันช่างนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ สวยมากๆเลยทองพันช่างนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นสัจธรรมนะคะท่านผู้ชมสัจธรรมเนาะกระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นในกระถางเลยนะ ใครได้กระถางนี้ไปนะคะนี่เอาไปแยกได้เลยนะคะสามต้นในกระถางนะคะสัจธรรมกระถางนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนี่นะ มีสองต้นในมีสามต้นในกระถางนะคะ แต่อีกต้นหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นต้นอะไรนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้มีกระถางเดียวนะคะ ชื่อดารารายนะคะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ ดารารายสองร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ดารารายสวยมากๆเลย ใครอยากได้ต้นอะไรนะคะ โทรมานะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยายนะคะ แอดไลน์ไม่เป็นหรือไม่มีไลน์นะคะ โทรมาได้เลย ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ ต้นโตนะคะ รอบนี้เพราะว่า นุชไม่ได้เปิดตู้นานนะคะ ก็จะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องนุชนาถบอนสีด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆนะคะ ทางทางสวนของเราจะได้มีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันกับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุชก็จะขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ไปกับบอนสีธิดาแม่กองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ